ค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำเทคนิคในการทำงานกับ PowerPoint ก็คือการใช้เครื่องมือ Format Painter นะคะกับอีกกับอีกเครื่องมือหนึ่งก็คือเครื่องมือ Align นะคะในการจัดตำแหน่งนะคะ ด้านซ้ายนี้นะคะจะเป็นต้นแบบเราว่าเดี๋ยวเราจะจัดให้มีลักษณะเหมือนกับภาพด้านซ้ายนี้นะคะ แล้วก็ก็คือจัดภาพด้านขวาให้มีตัวหนังสือเนี่ยอยู่เรียงกันสวยงามแบบนี้นะคะ โดยใช้เครื่องมือ สอง ตัวคือ Format Painter กับ Align นะคะอ่าตัวอันแรกก่อนละกันนะคะ ก็จะเลียนแบบให้คำว่า registration เนี่ยมีลักษณะเหมือนคำว่า price นะคะ ให้เครื่องให้คำว่า price เป็นต้นแบบนะคะ วิธีการก็คือใช้เครื่องมือ Format Painter ที่จะช่วยในการเลียนแบบการการตั้งค่ารูปแบบลักษณะสีสันมานะคะ เราก็จะใช้คลิกไปที่กล่องข้อความคำว่า price นะคะ แล้วก็คลิกที่ Format Painter นะคะ แล้วก็คลิกที่คำว่า registration date นี่นะคะอาจจะเห็นว่าเลียนแบบมาแล้วนะคะอ่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ สมมติว่าเราจะทำที่เครื่องมือกออ่าใช้คำว่า gross เป็นต้นแบบ แล้วก็ให้เลียนแบบมาที่กล่องพวกที่วางอยู่เป็นพวกตัวเลขต่างๆ ตรงนี้เป็นกล่องข้อความทั้งนั้นนะคะ เราจะใช้กล่องคำว่า gross เป็นต้นแบบ แล้วก็ให้เลียนแบบมาที่กล่องอื่นๆนะคะ ทีนี้มันจะมีอยู่ว่าถ้าเราในการในการเลียนแบบพอดีพอดีเครื่องมือเออเดี๋ยวลองทำให้ดูก่อนก็ได้คำว่า gross นี้เป็นต้นแบบนะดับเบิลคลิกที่ Format Painter แล้วก็คลิกที่ตัวกล่องที่เราอยากให้เหมือนกันนะคะจะเห็นว่าพอเราคลิกไปนะคะเขาก็จะเลียนแบบการตั้งค่ามาให้เรานะคะ ทีนี้จะมีอยู่ว่าถ้าหากว่ากล่องของเราพอดีพอดีกล่องตัวอย่างที่เอามาเป็นต้นแบบของเราตอนนี้ไม่มีพื้นหลังนะคะถ้าสมมติกล่องเรามีพื้นหลังนะคะเดี๋ยวลองใส่สีให้ให้กล่องก่อนนิดนึงละกันนะคะสมมติใส่สีพื้นให้กล่องอ่าสมมติใส่สีพื้นแบบนี้นะคะกล่องมีพื้นหลังสีแดงด้วยนะคะเราถ้าเราคลิกที่เส้นขอบกล่องแล้วก็ไปใช้เครื่องมือ Format Painter นะคะที่อยู่แถบเครื่องมือ Home นะคะมาคลิกที่กล่องไหนก็แล้วแต่เขาจะเลียนแบบลักษณะการตกแต่งกล่องมาด้วยนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราบอกว่าเราอยากให้เลียนแบบมาแค่สีของตัวหนังสือสีกล่องไม่ต้องเอามาเพราะฉะนั้นเราถ้าเราจะเลียนแบบแค่สีตัวหนังสือเราก็คุมแค่ตัวหนังสือนะคะคุมตัวสองตัวก็ได้นะคะแล้วก็ไปคลิกที่ Format Painter แล้วก็มาคลิกที่ตัวหนังสือของเรานะคะอ่าก็จะเลียนแบบมาแค่ตัวหนังสือกันนะคะทีนี้อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราคลิกที่กล่องก็จะได้มาทั้งสีกล่องด้วยนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะอ๋อเดี๋ยวจะต้องเอาตัว price ให้มีสีเหมือนเดิมก่อนนะ เพราะฉะนั้นจะเอาตัว E U R นี่เป็นต้นแบบ แล้วก็ Format Painter กลับมาคลิกที่ price นะคะ แล้วก็ตัว E U R สองตัวนี้จะให้มีสีเหมือนคำว่า gross นะคะ เพราะฉะนั้นเอาคำว่า gross เป็นต้นแบบนะคะ แล้วก็มาดับเบิลคลิกที่ Format Painter นะคะ เพื่อให้ใช้ได้หลายครั้งนะคะ มาคลิกตัวที่เราอยากให้เลียนแบบเสร็จแล้วก็กด Escape เพื่อยกเลิกการทำงานของเครื่องมือนะคะ จากนั้นเราก็จะจัดตำแหน่ง ตัวหนังสือให้เป็นลักษณะเหมือนกับ ตามภาพด้านซ้ายนะคะ โดยเราจะใช้เครื่องมือ align มาช่วยทำนะคะ คือปกติเราจะจัดตำแหน่งตัวหนังสือด้วยการดึงลากไปลากมาใช่ไหมคะ แต่ว่าเราก็ต้องคอยเล็งอย่างคำว่า price เนี่ยอยากให้อยู่กลาง อยู่กลางสไลด์นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่ากลางจริงหรือเปล่านะคะ เรา ถ้าเราดึงไปดึงมาก็พยายามดูก็ได้ แต่ว่าถ้าเราไม่อยากดูเราก็สามารถใช้เครื่องมือชื่อ align นะคะ เครื่องมือ align มีสองที่นะคะ อยู่ที่แถบเครื่องมือ Home นะคะ ตรง ตรง เมนู Arrange เนี่ยนะคะ จะมีคำว่า align อยู่นะคะ แต่ว่ามีเครื่องมือของเขาอีกที่หนึ่งก็คือที่แถบเครื่องมือ Drawing Tools หรือว่าแถบเครื่องมือ Picture อะไรพวกนี้ก็จะมีเครื่องมือ align เหมือนกันนะ อยู่ตรงด้านท้ายๆของแถบเครื่องมือที่เป็น Shape Format นี้นะคะ คำว่า align นะคะ ตอนนี้คลิกอยู่ที่ กล่องที่เขียนว่า registration นะคะ registration date อยากให้อยู่ตรงกลางของสไลด์ก็ไปที่ align center นะคะ price เหมือนกันนะคะ ไม่แน่ใจว่าตะกี้ดึงไปอยู่กลางไหมก็เลือก align center เหมือนกันนะนะคะไม่ตรงไม่ตรงกลางนะคะถ้าเราใช้ align center แล้วก็จะ ให้มั่นใจมากยิ่งขึ้นว่ากลางแน่นอนนะรูป รูปรถด้วยโอ้นะคะทุกตัวก็คือเราดูดูด้วยสายตาเหมือนจะกลางแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้ว อาจจะ ยังไม่กลางจริงนะคะจะต้องใช้เครื่องมือช่วยเรานะคะ จากนั้นนะคะตรง อ่า price นี่ได้อยู่กลางแล้วนะคะ จากนั้นที่ตามตัวอย่างของเราก็คือตัวเลขสองตัวอยู่ตรงกับคำว่า price นะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะ ลองดึงก่อนนะคะ แล้วก็อีกอย่างที่จะต้องทำก็คืออยากให้สาม สามกล่องคือคำว่า price แล้วก็ ตัวเลขสองกล่องเนี่ย จัดตำแหน่งในลักษณะกระจายให้ ห่างเท่าๆกันนะทีนี้ถ้าเราเลือกเวลาเราเลือกกล่องข้อความนะถ้าเราสามารถคุมได้เราก็คุมอย่าง วิธีการคุมเลือกกล่องก็คือชี้เมาส์ลากคุมนะคะแต่ว่าถ้าไม่สามารถคุมได้อย่างเช่นจะคุมสามกล่องเนี่ยซึ่งอาจจะไปโดนกล่องอื่นด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ใช้กล่องเอ่อ ปุ่มชิปบนคีย์บอร์ดช่วยนะคะเราก็กดชิปค้างไว้แล้วก็คลิกไปตามกล่องนะคะพอได้แล้วเราก็จะไปสั่งให้เขา ตรงกันด้านด้านซ้าย เพราะว่าจากเราตอนนี้คือพอเลือกสามกล่องแล้วจะเห็นว่าคำว่า price เนี่ยอยู่ซ้ายสุด เพราะฉะนั้นเราก็จะตั้งค่าว่า align left นะคะเพื่อให้ตรงกันด้านซ้ายสุดนะคะอ่าแล้วก็ตะกี้บอกแล้วว่าอยากจะจัดให้เขาอยู่เขาเรียกว่ากระจายกันแบบระยะห่างเท่ากันสามกล่องนี้ห่างเท่ากันนะคะก็กลับมาที่คำสั่ง align ใหม่ครั้งหนึ่งเลือกคำว่า distribute vertically นะคะจัดกระจายในแนวตั้งนะคะอ่าแล้วก็อ่าแล้วเราค่อยมาจัดตัวอื่นนะเราเราใช้ตัวกลางเป็นหลักไปแล้วอ่าเราก็ดึง อี ยู อาร์ อะไรนี่มานะคะทีนี้ถ้าถ้าตามลักษณะการทำงานก็คือ อี ยู อาร์ เนี่ยถ้าถ้าดูตัวอย่างจะเห็นว่า อี ยู อาร์ เนี่ยตรงกับตัวสุดท้ายของกล่องข้างล่างที่เป็นกล่อง registration เนี่ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตั้งค่าก่อนให้ให้เขาอยู่ตรงกันด้านขวานะคะ align right อ่านี่นะคะอ่าตรง gross กับ net นี่เหมือนกันนะคะอ่าถ้าตามตัวอย่างจะเห็นว่าเขาตรงกับคำว่า registration นะคะเราก็ดึงมาแล้วก็เดี๋ยวเลือกสามกล่อง อันนี้เราไม่ไม่ลากมาเล็งเล็งเล็งเองเราก็ใช้เครื่องมือช่วยเพื่อความแม่นยำกว่านะคะจากนั้นนะคะ เราก็จะคลุมคลุมสามคลุมคลุมกล่องที่อยู่ในแนวระนาบเดียวกันเนี่ยเพื่อจะจัดตำแหน่งให้เขาตรงกันนะคะตรงกันเพราะตอนนี้ยังเบี้ยวไปเบี้ยวมาไหมคะแต่เราไม่ลากเอานะคะเพราะว่าลากไปก็ไม่ค่อยตรงเราก็ใช้เครื่องมือคลุมไปเสร็จแล้วก็เลือกสมมติว่าเราใช้บอกว่า align top ก็จะขึ้นมาตรงกัน align top อ่าสามกล่องล่างนี่เหมือนกันนะคะ align top เหมือนกันนะคะโอเคเรียบร้อยค่ะอ่าเป็นไงบ้างคะก็ถ้าเราใช้เครื่องมือช่วยเราทำงานก็จะไม่ยากนะคะเพราะว่าเขาจะทำงานอัตโนมัตินะคะสมมติอยากจะเอาลงมานิดนึงก็ดึงลงมาได้นะคะโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะมีท่านใดสงสัยวิธีการใช้เครื่องมือสองเครื่องมือนี้มั่งไหมคะถ้าสงสัยก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ